หลังจากที่ได้พรีวิวคร่าวๆไปนะคะ วันนี้จะขอมาพูดถึงการใช้งานกันบ้างของ Samsung Galaxy A เจ็ดสอง ใช้งานจริงมาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างชอบตรงไหนน่าซื้อไหม แต่ก่อนที่จะไปรีวิว เอ เจ็ดสอง นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยแล้วก็สับสนว่าจะเลือกอะไรดีระหว่าง เอ ห้าสอง กับ เอ เจ็ดสอง เพราะว่าเขาออกมาพร้อมๆกันเลย ก็เลยจะมาขอไล่ข้อแตกต่างให้ฟังคร่าวๆกันก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่งง ตัว เอ เจ็ดสอง เลยนะคะ เขาจะเด่นในเรื่องของ Super เอ ไอ Game Booster Plus แล้วก็มีขนาดจอที่ใหญ่กว่านะคะ แบตอึดกว่าเยอะกว่า และกล้องที่ให้มาเนี่ยมี สี่ ตัวเท่ากันก็จริงนะคะ แต่ว่าตัวที่ สี่ ของ เอ ห้าสอง จะเป็นเลนส์ depth ห้าล้านพิกเซลนะคะ แต่ว่าของ เอ เจ็ดสอง จะเป็น telephoto แปดล้านพิกเซลทำให้ เอ เจ็ดสอง นะคะ สามารถซูมได้ไกลกว่าค่ะ ส่วนดีไซน์ภายนอกนะคะเหมือนกันเป็นจอ Super AMOLED ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็รองรับชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ รวมไปถึงกันน้ำ ไอ พี หกเจ็ด เท่ากันด้วย แล้วก็ชิปเซตนะคะของ เอ ห้าสอง สี่ จี กับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี เหมือนกันเลย แต่ที่ต่างออกไปนะคะคือ เอ ห้าสอง เนี่ยเขาจะมีรุ่น ห้าจี ให้เลือกด้วย ชิปเซตก็จะต่างออกไปเป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ค่ะ ส่วนตัวนะคะต้นมองว่าจริงๆแล้วมันทำงานได้คล้ายๆกันเลย ด้วยความที่ชิปเซตก็เหมือนกันสเปคข้างในก็คล้ายกันมากๆนะคะแต่ที่แตกต่างเนี่ยคือฟีเจอร์ที่เขาใส่มาจะตอบโจทย์คนคนละประเภทกันนะคะ อย่างของ เอ ห้าสอง เนี่ยจะตอบโจทย์การทำการเสพคอนเทนต์เป็นหลักนะคะ พวกงานวิดีโองานภาพ แต่ของ เอ เจ็ดสอง เนี่ยจะเน้นดูหนังจอใหญ่เต็มตานะคะ แล้วก็เล่นเกมแบบฟินๆ ของ เอ ห้าสอง เนี่ยออยทำรีวิวแล้วนะคะ ไปแอบดูกันได้นะ น่ารักมาก เพื่อนๆคนไหนที่ได้ซื้อมาแล้ว แล้วก็ได้ใช้งานแล้วมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันได้นะ ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ ที่เติ้ลว่าเห็นชัดเลยเนี่ยก็คือเขาให้จอเป็น Super AMOLED ทำให้เวลาที่เราดูซีรีส์ดู เอ็ม วี นะคะ หรือว่าจะดูหนังต่างๆเนี่ยสีสดคมชัด อิ่มเอมใจมากๆเลยนะ ซึ่งก็เห็นค่อนข้างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ไปจับเล่นที่ช็อปเนี่ยลองเปิดเทียบกันดูได้นะ ตัวขอบรอบๆเนี่ยถ้าสังเกตดูนะคะ จะยังมีอยู่นิดหน่อย แต่ด้วยความที่จอเป็น หกจุดเจ็ด นิ้วขนาดใหญ่มากๆ ก็ยังรู้สึกเต็มตาอยู่นะคะ ไม่ได้รู้สึกขัดใจอะไร แล้วก็พอจอมันเป็น หกจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยค่ะ อ่า เล่นมือเดียวยังพอจะไถได้อยู่นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่ามือต้นเล็กเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง แต่ใครที่ชอบจอใหญ่ๆนะคะ หรือว่าชินอยู่แล้วเนี่ยน่าจะชอบกัน เพราะว่าเครื่องก็ค่อนข้างบางด้วย จับถนัดมือมากๆเลย ความละเอียดของจอนะคะ เป็นแบบ Full เอช ดี Plus Content เนี่ยบอกเลยว่าชัดเจนแจ๋วแหววนะคะ ดู YouTube Netflix หรือว่าถ่าย TikTok เนี่ยก็สบายๆเลยค่ะสำหรับการถือนะคะ บอกเลยว่าแน่นมือมากๆ ด้านหลังเนี่ยเป็นสีที่เป็นสีด้านนะคะทำให้ไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือด้วย น้ำหนักเครื่องกำลังโอเคนะคะ ใครที่ไม่ชอบเครื่องแบบบางๆเบาๆ ถือแล้วเหมือนจะหล่น อันนี้น้ำหนักกำลังพอดีเลยนะคะ ไม่ได้หนักจนเกินไป ถือแล้วยังให้ความรู้สึกว่าแบบทนทานอยู่ จากสเปคตัวเครื่องที่เขาให้มานะคะ น้ำหนักเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย นิดๆกรัมนะคะ ก็ถือมือเดียวนานๆอาจจะมีเมื่อยบ้าง แต่ว่าด้วยความจอใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็แบต ห้าพัน เนี่ยถือว่าเยอะมากๆ หนักแค่นี้ต้นว่าก็เบาแล้วนะ ส่วนสีที่ต้นถือนะคะ คือสี Awesome White เป็นสีขาวแบบ สวยๆ แบบนี้เลย ซึ่งก็ยังมีสีอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่นสีดำ สีม่วงกับสีฟ้าพาสเทล แล้วก็ใครที่ต้องใช้มือถือกลางแจ้งนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาให้ความสว่างมาสูงสุดถึง แปดร้อย nit เลย แล้วก็มี dark mode มาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องใช้มือถือตอนกลางคืน นอกจากนี้ยังมี Eye Comfort Shield ด้วยนะคะ ช่วยตัดแสงสีฟ้าให้สำหรับใครที่ชอบนอนเล่นมือถือตอนกลางคืนเหมือนเติ้ลเนี่ยนะคะ สามารถปรับแสงจอเนี่ยให้เหลืองน้อยๆ หรือเหลืองมากๆเนี่ยก็แล้วแต่ชอบเลย มาดูที่สเปคกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าเด่นในเรื่องของการเล่นเกมมากๆ ตัวชิปเซ็ตที่ให้มาเนี่ยคือ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะคะ ซึ่งเป็นชิปเซ็ตระดับกลางที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกม ฟีเจอร์ที่ให้มาอย่างที่บอกไปนะคะ Super เอ ไอ Game Booster Plus เนี่ย อันนี้เนี่ยจะมาช่วยในการจัดการพลังงานของการเล่นเกมต่างๆ ให้เรานะคะ ไม่ว่าเราจะอยากปิด notification เอยหรือว่าอยากจะปรับแบบโอ้โห balance เครื่องให้ประหยัดแบตหรืออยากจะแบบจัดกราฟิกเต็มที่ไปเลย ก็สามารถปรับได้ด้วยตัว เอ ไอ นี้เลยนะคะ ซึ่งวิธีนะคะก็คือให้เข้าไปโหลดเกม plug-in ใน Galaxy Store ก่อนนะคะ แล้วก็จะสามารถเข้าไปกดปรับค่าต่างๆนะคะ ได้ตามนี้เลย หลังจากที่ไปลองเล่นมานะคะ ก็รู้สึกว่ามือถือใน tier นี้เนี่ยเหมาะกับการเล่นพวก พับ จี อาร์ โอ วี ได้อย่างสบายๆเลย แน่นอนว่ากราฟิกนะคะ อาจจะไม่ได้สุดแบบถึงขั้นนักกีฬา e-sport ที่แบบโห real time ด้วยนะคะ ไม่มีหน่วงเลยแล้วกราฟิกได้จัดเต็มขนาดนั้นอันนั้นอ่ะอาจจะไม่ไหวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเล่นเกมธรรมดาทั่วๆไปกับเพื่อนๆ ในชีวิตประจำวัน รับรองว่าไต่ rank ได้ไม่หัวร้อนแน่นอนนะคะ ซึ่งแบตที่เขาให้มาเนี่ยให้มาเยอะนะคะสำหรับการเล่นเกมอย่างยาวนานของเรา แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยก็อุ่นๆเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ร้อนเพราะฉะนั้นลากยาวได้นะคะ ข้ามวันไปเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งจุดที่ดีเนี่ยก็คือเขามี Game Booster Plus มาให้เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องไปลองดูนะคะ ว่าแต่ละเกมอาจจะเหมาะกับการตั้งค่าไม่เหมือนกันอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยออยเขาบอกว่าปรับ frame rate สูงสุดเหมาะนะ หรือว่าบางเกมเนี่ยเน้น balance อาจจะเหมาะกว่านะคะ ซึ่ง frame rate เนี่ยก็สูงสุดได้ที่ หกสิบ frame per sec เลย และอีกอันนึงที่เติ้ลอยากจะแนะนำให้ใช้นะคะ คือพวก block notification หรือว่าการโทรเป็นพื้นหลังเผื่อว่าใครต้องรับสายจากหัวหน้าเนาะ อันนี้เหมาะมากๆ ป้องกันการหัวร้อนของเรานะคะ ซึ่งตัวเกม plugins นะคะ ก็เป็น tools ที่ทาง Samsung เนี่ยเขาออกมาเพื่อให้ user ของเขาได้ใช้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Samsung รุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถไปลอง search ดูก่อนได้นะ อาจจะมีให้โหลดนะคะ อาจจะไม่ต้องถึงกับซื้อเครื่องใหม่ขนาดนั้นเนาะส่วนการชาร์จนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ test มาให้นะคะ เพราะว่าตอนเอเขาให้มาเขาให้มาแต่ตัวเครื่องแบบนี้เนาะไม่ได้ให้หัวชาร์จมาด้วย แต่ในกล่องมีให้นะคะ หลายๆ คนที่เป็นกังวลว่าโอ๊ยเขาจะตัดหัวชาร์จออกหรือเปล่า รุ่นนี้มีให้นะคะ ให้มาที่ ยี่สิบห้า วัตต์เลยด้วยแต่ถ้าไปซื้อ เอ ห้าสิบสอง นะคะ ได้หัวชาร์จ สิบห้า วัตต์นะ รองรับ ยี่สิบห้า เท่ากัน แต่หัวชาร์จที่ให้มาในกล่องไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าสบายใจได้เนาะ ในกล่องมีครบจบให้ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเองเลย แล้วก็สเปคอื่นๆนะคะ อย่าง แรมเนี่ยให้มา แปด กิกะไบต์ รอมมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ รองรับ สี่จี แอล ที อี แล้วก็ใส่เมมเพิ่มได้ถึงหนึ่งเทราไบต์เลย แต่ว่าถาดใส่ซิมเนี่ยเป็นแบบ hybrid slot นะคะ ต้องเลือกเอานะว่าจะใส่ซิมหรือจะใส่เมมนะคะ ส่วนตัวเครื่องเนี่ยก็มีสแกนหน้ามาให้ แล้วก็มีสแกนนิ้วใต้จอด้วยมาในทุกรุ่นของ A Series ล่าสุดนี้เลย ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับวิถีใส่แมสในยุคนี้เนาะไม่ต้องมาแบบถอดหน้ากากสแกนใบหน้าเราก็สแกนนิ้วจิ้มจิ้มจิ้มตอนอยู่ข้างนอกไปได้เลย ซึ่งความไวในการสแกนทั้งคู่นะคะ ก็เร็วประมาณนึง แต่ไม่ได้เร็วแบบฟรึบที่สุดอย่าง flagship นะ ก็ไปลองเล่นกันดูที่ช็อปก่อนได้นะคะ มาถึงเรื่องกล้องกันบ้างนะคะ ถือว่าเป็นประเด็นหลักของหลาย ๆ คนที่จะเลือกซื้อมือถือเลยจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ รุ่นนี้เนี่ยให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าอีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะมีเล่น Reels เล่น Story ไอ จี ให้ดูด้วยนะ แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงสเปคกล้องกันก่อนนะคะ กล้องหลักให้ความละเอียดมาสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลยนะคะ แล้วก็มี Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล Telephoto หรือว่าเลนส์ช่วงซูม แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มี macro มาให้ ห้า ล้านพิกเซลค่ะ มือถือส่วนใหญ่เนี่ยให้ macro มาแค่ สอง ล้านเองนะ อันนี้เนี่ยสามารถถ่ายใกล้ได้ชัดมากเลย จะถ่ายโมเดลถ่าย figure เรียกได้ว่า work เลยค่ะ แล้วก็กล้องหน้านะคะให้มาเยอะเหมือนกัน สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลย นอกจากนี้นะคะ การถ่ายวิดีโอเนี่ยยังสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยด้วย ราคานี้ให้ โฟร์ เค มาด้วยถือว่าจุใจมากๆเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่า สามสิบ เฟรม per sec เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานการถ่ายวิดีโอทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของความชัด อยากได้วิดีโอที่ลื่นไหลหน่อย อยากได้เฟรม per sec สูงๆนะคะ ก็สามารถปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม per sec ก็ได้ค่ะ ซึ่งตัวกล้องหลักนะคะกับ Ultra Wide เนี่ยก็ถือว่าถ่ายออกมาได้ดีเลยนะคะ เห็นรายละเอียดชัดเจนนะ แล้วสีเนี่ยก็ค่อนข้างจะตรงกับความเป็นจริงนะคะ แล้วก็การสลับเลนส์ระหว่างเลนส์ธรรมดากับเลนส์ Ultra Wide เนี่ยสีก็ไม่ได้เพี้ยนต่างกันด้วยค่ะสำหรับการซูมนะคะ เนื่องจากว่าเขามีมาให้หลายระยะเนาะ แล้วก็มีเลนส์มาให้ สาม เลนส์ เดี๋ยวเติ้ลลองปิดนะคะ เป็นอันนี้เป็นเลนส์หลักก่อนนะ ให้สังเกตดูว่านี้เป็นต้นไม้สองต้นนะคะ คืออันตรงกลาง ทีนี้พอเปลี่ยนมาเป็นแบบเลนส์วายเนี่ยมันก็จะใช้เลนส์ด้านบนนะ เพราะว่าตอนนี้นิ้วเติ้ลบังสองอันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถ่าย ultra wide เนี่ยคือเลนส์อันบนสุด ทีนี้พอมาเป็นแบบเลนส์หลักนะคะ เราปิดอยู่ใช่ไหม ปึ๊บเติ้ลเลื่อนมาปิดอันข้างล่างแทน อืม เลนส์หลักเนี่ย ถ้าสมมุติว่าลองซูมดูนะคะ เป็น สอง เท่า สี่ เท่า สิบ เท่า ยังใช้เป็นเลนส์หลักซูมอยู่นะ แต่พอเป็น ยี่สิบ เท่าแล้วนะคะ เติ้ลปิดเลนส์ข้างล่างใช่ไหม อันเนี้ยใช้เป็นเลนส์ด้านล่างละ ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกเลนส์หนึ่ง นี่ ซึ่งจากที่เติ้ลทำให้ดูไปนะคะ ข้อดีของการใช้เลนส์หลักในการซูมเนี่ย คือเขามีความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เพราะฉะนั้นรูปที่เราได้เนี่ยก็จะค่อนข้างมีรายละเอียดที่ชัดเจน แต่พอเปลี่ยนเป็น telephoto เนี่ยความละเอียดมันจะเหลืออยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาช่วยด้วย อันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราซูมได้ดีขึ้นนะคะ ไม่ให้ภาพมันสั่นเวลาที่เราแบบถือซูมเนาะ การถ่ายกลางคืนนะคะ ก็มีการดันแสงได้ดีมาก สว่างทั้งภาพเลยนะคะ เรื่องกล้องของ Samsung เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ แล้วรุ่นหลังๆเนี่ยเขาก็ทำได้ดีออกมาขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของการถ่ายกลางคืนเนาะ การถ่ายไฟตอนกลางคืนสีสันก็ออกมาสดใสใช้ได้เลยค่ะ ในส่วนของการถ่าย Portrait นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบการถ่ายผิวนวลอมชมพูตามสไตล์ของ Samsung อยู่แล้ว แต่ว่าจากที่เติ้ลทดลองมานะคะ ตั้งแต่รุ่น เอ สามสิบสอง จนถึง ห้าสองเจ็ดสอง เนี่ย การถ่ายมีความสมจริงขึ้นมามากขึ้นนะคะ คือผิวมันจะติดอมเหลืองนิดๆค่ะ เวลาไปถ่ายกลางแจ้งยิ่งถ้าเป็นแสงจากพระอาทิตย์เนี่ยบอกเลยว่าก็จะมีว่าผิวค่อนข้างเหลืองนะคะ แต่ว่าถ้าถ่ายในร่มเนี่ยก็จะเป็นผิวสีที่แตกต่างออกไปไม่ได้เหลืองมากนะคะ อันนี้ก็ต้องไปลองดูว่าจะชอบแบบไหน แต่ว่าแน่นอนนะคะโหมด Portrait เนี่ยก็ยังสามารถปรับ Beauty Mode ผิวเนียนหน้าใสและภาพก็ยังคมชัดอยู่เหมือนเดิม อันนี้เนี่ยชื่นชมมากๆเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เด่นมากๆ อันนี้เนี่ยยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย คือโหมด Fun นะคะ ก็จะอยู่ในกล้องอยู่ตรงนี้นะ เป็น Fun Mode จุดเด่นของ Fun Mode คือเขาไป co กับ Snapchat ค่ะทำให้เราสามารถมีฟิลเตอร์ใส่ให้เป็นแบบหูกระต่ายเอ้ยหรือว่าอะไรเอ้ยหน้าแปลกมากเลยอะ <laughs> ก็เป็นคล้ายๆ ไอ จี Story นะคะที่มีฟิลเตอร์มาให้แต่เขาไป co กับ Snapchat เนาะก็เป็นของ Snapchat นะคะ แล้วก็สามารถถ่ายเป็นแบบตัวการ์ตูนนู่นนี่นั่นเอาไปเล่นได้ตามใจชอบเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะกับเรื่องของกล้องที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับสาวๆในยุคนี้คือ ไอ จี Story นะคะ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ของ ไอ จี เขาคือ Reel นั่นเองสำหรับทาง ไอ จี Story นะคะแล้วก็ Reel เนี่ยสามารถถ่ายได้คมชัดนะคะ แล้วก็ไม่กระตุกไม่ติดขัดอะไรเลย แต่ทีนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะได้ภาพที่แบบคมชัดยิ่งกว่านั้นนะคะ โฟร์ เค อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องถ่ายคลิปแยกข้างนอกแล้วค่อยเอาไปใส่ฟิลเตอร์อีกทีใน Story ไอ จี นะ แต่ว่าถ้าเป็น Reel เนี่ยก็จะใส่ฟิลเตอร์เพิ่มไม่ได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องเลือกนิดนึงว่าอยากจะให้มันชัดมากหรือว่าอยากได้ความสวยจากฟิลเตอร์ อันนี้ก็ไปลองเล่นกันดูนะคะ โดยรวมนะคะ หลังจากที่ไปลองเล่นมาเนี่ยก็มีข้อสังเกตอยู่นิดหน่อย คือด้วยความที่เป็นมือถือระดับกลางนะคะ แล้วก็ชิปเซ็ตระดับกลางเนี่ยก็อาจจะต้องมีเสี้ยววินาทีที่ต้องให้เขาประมวลผลนิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบลื่นเร็วไหลแบบ The Flash ลื่นหัวทิ่มขนาดนั้น <laughs> อันนี้เนี่ยก็ต้องมีนิดนึงเนาะ แล้วก็จะมีช้านิดหน่อยนะคะ เวลาที่เราจะสลับแอปหลาย ๆ แอปเร็ว ๆ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนกล้องแบบเร็ว ๆ แต่ว่าใช้งานทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ แล้วก็เรื่องของน้ำหนักเครื่องที่บอกไปนะคะ ด้วยความที่แบตใหญ่จอใหญ่นะคะ ก็จะหนักนิดนึงแหละ ถ้าเล่นมือเดียวนานๆสำหรับคนที่ข้อมือไม่แข็งแรงอย่างเติ้ลนะคะ ก็จะมีเมื่อยบ้าง แต่ว่าแน่นอนอะสายเล่นเกมนะคะ ก็เป็นเหมือนข้อแลกเปลี่ยนเนาะใครจะอยากได้แบบจอใหญ่ๆ ดูหนังเต็มตาเล่นเกมนานๆ ก็ต้องยอมนะคะ เรื่องนี้ หลังจากที่ลองใช้มานะคะ ด้วยมือถือราคานี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ที่ชอบสุดเลยเนี่ยคือเรื่องของจอดูหนังเต็มตานะคะ แล้วก็ลื่นไหลสบายใจมากๆถือถนัดมือด้วย แต่ว่าทีนี้เนี่ยบอกเลยว่าเครื่องนี้ข้อดีของเขานะคะ ถึงแม้จะบอกว่าเป็นเครื่องสำหรับคนเล่นเกมเนี่ยแต่ว่าฟีเจอร์ของกล้องต่างๆ เขาก็ไม่ได้ตัดออกเลยสักนิดเดียว เพราะฉะนั้นตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับใครที่มองหามือถือที่จะเล่นเกมก็ได้ ถ่ายรูปก็ได้ ดูหนังก็ได้ ใช้งานทั่วไปก็ได้ ถือว่าครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เวลาเลือกสมาร์ทโฟนเนี่ยนอกจากจะเลือกแบรนด์ที่เราชอบแล้ว อย่าลืมดูด้วยนะคะว่าศูนย์ให้บริการเขามีเยอะหรือเปล่า แล้วบริการหลังการขายเป็นยังไงบริการเราดีแค่ไหนนะคะ แน่นอนว่าอย่าลืมดูงบที่เรามีด้วยนะคะ แล้วก็เลือกที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์เราที่สุดเนาะเพราะว่าเครื่องนึงเนี่ยก็อาจจะอยู่กับเราไปถึง ส สองสาม ปี หรือบางคนเนี่ยห้าปีเลยก็เป็นไปได้นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นของเติ้ลและทีมงานเท่านั้นยังไงเนี่ยก็ลองดูรีวิวหลาย ๆ ที่ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปลองจับเครื่องที่ช็อปกันดูก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย คันน้ำหนัก ลิ้นเป็นอะไรแวบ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  เราเรามองอะไรก็ไม่รู้อะ